จะหอมแก้ม
เจอกับข้าวปั้นกับไรตึงนะครับวันนี้
ว่าผมหอมแก้ม
เจอกับข้าวปั้นกับไรตึงนะวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยสนใจไหมนี่ มันชอบหวงแต่ของอันเดิมอันใหม่ไม่สนใจเท่าไหร่นะเนี่ย แต่มันก็หวงเหมือนสุอันนี่เขาเฮ้ย ทีมรถโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไว้ อย่าถึงมีอะไรกินครับวันนี้โอ้ม่วงสุกครับ ม่วงสุก
จะแกงโจดใส่อีหลอก
ยังก็แม่
มันจะแกงไว้บ่ได้แกงโจดใส่อีหลอก
แกงโจใส่อีลอกครับ เมนูแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ มีแฟนคลับวานอยากมาซิมมัน แกงอันอีลอกใส่ไว้หน่อยยายตึงอยู่
โอ้ยแซ่บเด้อแม่ว่ามื้อนี้แม่ว่าสิแกงไว้เด้นี่พ่อบ่ปอกให้ จะดึง
เบิ่งแม่สิแกงนี่ครับโจดหน่อไม้โจดครับนี่
ไว้แต่มันสิ
แม่นึ่งไว้แล้วแล้วก็แช่ฟรีซไว้ครับ
แม่มัก
มันสิเก็บได้โดนครับ
ไว้ก็อีหลอกแซ่บ
อันนี้อีลอกสดๆหวาน หวานคักครับใส่ผักขาไว้ที่ ผักสะแงะยายตึงก็มีครับ น้ำยานาง ลูกโดดสดๆขาดบ่ได้ครับ แกงโจดแกงอีลอก โอ้หน่อไม้ส้มคืองามแท้แม่ถุงจักบาทนี่แม่
แม่ซื้อมาไว้
เดี๋ยวสิผัดให้เบิ่งจักมื้อครับ ผัดใส่พริกแกงที่จุกที่ส่งมาฝากครับรอเบิ่งแซ่บมากเลยครับ ตรงนี้เป็นต้มจืด น้ำยานางครับผม รอเบิ่งครับผม แม่กำลังตำข้าวเบียร์ครับผม สีแดงนิดหน่อยว่าผมตำพริกแห้งเป็นพริกทอด อันนี้น้ำยานางกับ ลูกโดด ใส่หน่อยใช่ไหมลูกโดด
มันไปกิน
ใส่ลูกเขียวๆแล้วมันยัง ใส่ลูกแดงใช่ครับ จะเพชรหูสีโอ้จะตำพริกครับ ตำพริกใส่น้ำครับหลังจากตำข้าวเบียร์ไปแล้ว
เจ้านายก็รอแล้วจะกินได้
เดี๋ยวพอแล้วนะ
กินบ่ได้ก็บ่แม่น
หน่อไม้โจด สมิงจักบาทแม่ประมาณ
50 บาท
50 บาทนะครับ ถุงหนึ่งแบบนี้ครับ พริกสดๆที่นี่ครับ
เป็นตะเผ็ดครับ
ใส่ลงไป
ยังมามักเผ็ด มักเผ็ดสดน้ำบ่แซ่บ
แม่มักแบบบ่เผ็ด อาหารเผ็ดหลายสดน้ำบ่แซ่บ ปลาแดก ความนัวบ่ต้องห่วงครับ
ตอนมันใส่มันจะแซ่บ บ่ได้จกไปเด็ก อ๋อ
ปลาแดก2ทัพพีครับ นัวคัก เป็นโตก็มี
นัวคือเข้มเนาะ นัวคือเข้มจ่อยไปแล้ว นัวคือเข้ม
ใส่น้ำปลาหน่อยไปก่อนขันเค็ม นี่เรามาจุดเขาต้มสุกมาแล้วนึ่งสุกมาแล้วครับไม่ต้องแกงโดน เขาเดือดใส่อีหลอกเลยบ่แม่
เดี๋ยวใส่เลย
ชูรสใส่แล้วบ่แม่
ไปแล้ว ครับ ยังครับ
ชูรสต้อง2ยี่ห้อครับสูตรเด็ดตึง โอเคครับข้างไฟครับไปที่นี้ นี่ครับแล้วก็มาข้างไฟให้มันเดือดครับที่นี้ รอหม้อเดือดแล้วก็ใส่อีหลอกลงไปครับผม
ว่าแม่มันยังงูพี่เด็กใส่ต้นปลาบ่ว่า
ครับ เมนูมาแต่ตลาดครับนี่ แกงจืดว่าต้มจืดครับผม อันนี้เมนูข้างบ้านครับเพิ่นเอามาฝากครับผม ลาบเทา เดี๋ยวผมจะโชว์ตำบักทั่วครับวันนี้ก็ทอดหมึกแห้งก็ทอดปลาบ้ง แซ่บๆครับ อันนี้เฮ็ดมือใหม่ครับวันนี้ไข่มดแดง
ใครมั่ง
แม่ว่าสิหมกใส่ไข่ครับรอเบิ่งครับหมกไข่มดแดงแห้งแซ่บครับผมสุดยอด
ใส่ไข่ใส่ผักหอม
แต่นี่ผมไว้เฮ็ดเมนูผมครับ รอเบิ่งครับผักขา งามๆเลย เป็นผักสะแงะ นะครับผักสะแงะหรือว่าผักหอมไห่มันแทนผักอีตูเลยครับ แต่ประเภทหน่อไม้ต้องใส่ครับหน่อไม้โจรต้องใส่ รอเบิ่งครับผม นี่ครับเกี่ยวกับเมนูตำถั่วครับเดี๋ยวผมมีโชว์เองครับ พริกกระเทียมครับแล้วก็ ใส่กันกระเด็นลงไปนิดหน่อย ตำพริกก่อนครับ
เอาเอาอยากมันกัด เนี่ยเสีย ไม่กินให้กินดอกพูนพูน พูน พูน พูนมีผู้จ้องจะได้ยังคักพูนน้องเดียวน้องเดียวอยู่พูน ก็ยังบ่งจะเล่นแต่นั่นเอา
เห็นเพิ่นหยอกกับข้าวปั้นอยู่ครับ
พูน
หยอกกันสองคนอยู่
ข้าบการ์ตูนเด่นอยู่พูนอยากเขาพูนโอ้ยยังบ่ตายเอาไว้บ่ว่าไง สวัสดีครับว่าซั่นน่ะ ลืมมาพี่แกงเจ้า
ถั่วทอดปลาหมึกแห้งครับเป็น ของฝากพี่จุ๊บครับ แล้วก็มีปลา ตัวน้อยๆอีกอยู่ นี่กระเด็นออกครับ ใส่อีหลอกหรือเปล่าแม่
ไปแล้ว พริกแล้ว
นี่ครับแม่ใส่อีหลอกลงไปแล้วก็ตามด้วยผักขาครับ ผักสะแงะ เสร็จเรียบร้อยครับ บ่แซ่บแม่ใส่เพิ่มน้ำปลาครับผงชูรสแค่นี้ครับ
จบแล้ว
แกงโจดใส่อีหลอก ใส่ผักสะแงะผักขานำ ปลาแดกสองทัพพีนัวๆครับ
ดี นัวๆเข้มๆมาจ้ะ
ยอดคันบ่นัวมันบ่แซ่บครับแกงพวกกะน้ำข้นๆพร้อม ที่หนึ่งเลยล่ะครับ
ยำหัวแฟนคลับไปกินน้ำเมียน แซ่บเลย
หอมผักขาผักสะแงะ ตัดกันหวานๆนัวๆน้ำลายเหี่ย
พอแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
มันเปื่อย
ตำถั่วผมละเอียดแล้ว ปลาแดกพุกได้แล้วแม่แซ่บ
ปลุกหน่อยๆ เงี้ยออก
เขือเทศครับ ขาดบ่ได้ครับถั่วต้องบักกอกกับมะเขือเทศแค่นี้ครับ คันบ่มีก็ใส่บักนาวก็ได้ครับ สุดยอดแล้วสองหน่วย
เราอยากจะใส่หลายเด้อ
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลาก็จะใส่หลาย ปลุกมัน เอาตอนมันใส่ก็ได้ก็ได้
ผงชูรสอีกนิดนึง
เอาตอนมันใส่ก็
นี่ครับปลาแดกเจ๊ตึง
ตอนตักใส่นิดเดียว
แม่ว่าจะใส่หลายเพราะมันเข้มข้นปลาแดกแม่
ก็สองตัวผมว่า
บ่มีตอนแม่
มันทำกับนิดนึงเพราะ ตกมันจัดการ
เจ๊ตึงตอนไป ตามแจ่วบองหมดแล้ว
กับเจียวหวังไว้วัน
นะครับมีตอนอยู่
หลายที่บอกว่าลูก
หน่อยนึงครับผม เข้มข้น แค่นี้ครับ ครับผม หอม ตำให้มะกอกมัน ละลายความสมออกมาครับจั่งสิแซ่บ ชิมเบิ่งทีนี้ กลับมาครับผมอร่อยแล้ว โอเคครับ